สำหรับวันนี้นะครับจะเป็น จิมมิวัวหรือจิ๋มวัวนะครับนี่นะครับ สายเลียไม่ควรพลาดครับ <laughs> สำหรับคนที่ชอบลงลิ้นนะครับนี่มันสุดยอดจริงๆเลยครับนี่ครับแต่นี้สำหรับจิ๋มวัวนะครับสายเลียไม่ควรพลาดเลยครับนี่ใครชอบนะครับ นี่ นี่คือจิ๋มวัวนะครับจิ๋มวัวที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่อัตราส่วนก็คือหนึ่งหม้อนะครับ เสร็จแล้วครับ ซุปจิ๋มวัวนะครับ โอเคหำวัวแล้วครับลองดูเมนูนี้ สายเลียไม่ควรพลาดนะครับนี่ จิ๋มวัวนะครับ ทีเด็ดของร้านเลยครับวันนี้ลองดูว่าตัวไหนมันจะคึกกว่ากัน
วัวมาแล้วค่ะ จิ้มวัวนะคะไม่ จิ้มวัวนะคะ
จิ๋มวัวหรือจิมมิเมนูใหม่ทางร้าน พ่อใหญ่สีการันตีได้ว่าอร่อยแน่นอนครับ กรึบๆนะครับ เป็นมันมันเป็นเอ็นนะครับ เอ็นแล้วมันก็นึบๆนะครับ เคี้ยวมันจะนุ่ม ละลายในปากแล้วพอเราเคี่ยวนานต้มไว้ตั้งสามชั่วโมงแล้ว เพียผสมกระบี่ของแท้เลยครับเมื่อกี้เนี่ย พริกข้าวคั่ว น้ำปลาชูรสนะครับไม่แค่นี้ครับ มันมันเสียบมองได้น้ำจิ้มก็คือพริกขัวไม่ข้าวโพดขัวไม่ครับ จิมมิวัวนะครับหรือจิ๋มวัวนั่นเองนะครับวันนี้จะเป็นเมนูจิ๋มลวกจิ้มครับก็น่าจะเป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับตัวนี้ บางคนก็ว่ากินแล้วก็จะ ช่วยเสริมพลัง ท่านชายนะครับจากเรากินของตัวเดียวเดียวของตัวผู้ไปแล้ว ก็มีผลตอบรับกับทางร้านดีมากเลยครับ คนจีนเนี่ยก็ชอบครับมาทานที่ร้านเยอะครับ ทำให้ยอดขายเราดีขึ้นทีนี้เมนูวันนี้เราก็เลยจะนำเสนอเป็นจิ๋มวัวครับจากตัวเดียวเดียวเราทำไปแล้วนะครับจะเป็นลวกจิ้มจิ๋มวัว หรือ ซุป จิ๋มวัวนะครับ หนึ่งเมนูก็คือ อุ้มตีนนะครับอุ้มตีนวัวนะครับ ถ้าเป็นคนทางอีสานเขาจะชอบทำเป็นส้มตีนนะครับส้มตีนเนี่ยแถวทางนครพนมนี่เยอะนะครับแต่ทางร้านเนี่ยเราจะนำเสนอคือเป็นจิ้มแจ่วนะครับเมนูกับแก้มชั้นดีเลยครับตัวนี้ สายเลียไม่ควรพลาดครับ <laughs> สำหรับคนที่ชอบลงลิ้นนะครับนี่มันสุดยอดจริงๆเลยครับนี่ครับกินแล้วให้ความนุ่มละมุนนะครับรู้สึกอร่อยนะครับได้อารมณ์รสชาตินี่เยี่ยมยอดเลยครับ เด็กเสิร์ฟจะไปนำเสนอเมนูขายนะครับ อย่าคิดมากนะครับเด็กอาจจะถามว่ารับจิ๋มไหมคะเมนูนี้มีจิ๋มเพิ่มนะคะอย่างนี้อย่าซีเรียสนะครับเพื่อขำขันหัวเราะนะครับ <laughs> เป็นกันเองสำหรับทางร้านนะครับเมนูนำแปลกใหม่ครับโอเคเรียนเชิญได้ครับที่ร้านสีก้อยฟ้าวครับ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ